เรื่องนี้เป็นเรื่องของคู่รองระหว่างซึเกะกับมินาโตะ อยากบอกเลยนะคะว่าขมแต่ไม่คายค่ะ กลับมาอีกครั้งกับถ้า 30 ยังซิงจะมีพลังวิเศษ episode ที่ 10 แล้วนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วเราก็ไปเริ่มฟังสปอยกันเลยค่ะ วันหนึ่งมินาโตะก็มาส่งของที่ห้องซึเกะพลางถามว่าคุณแต่งนิยายรักใช่ไหม เห็นออกหนังสือใหม่เหรอ เจ้าตัวก็สงสัยว่ารู้ได้ยังไง พอดีมินาโตะเดินผ่าน shelf หนังสือก็เลยเห็นน่ะ เขาลองอ่านดูแล้วแดนเซอร์ที่ตัวเอกชอบนิสัยน่าทุบชะมัดเลย แต่ก็มีมุมน่ารักอยู่นะ หารู้ไหมว่าตัวเองนั่นแหละค่ะต้นแบบตัวละครในหนังสือ เขาก็ชมซึเกะว่าสุดยอดเลยนะ ออกหนังสือบ่อยขนาดนี้ระดับอาจารย์จะชัดเลย จะว่าไปซึเกะมีเคล็ดลับอะไรในการเขียนนิยายเรื่องหนึ่งให้ยาวอย่างนั้นเหรอ เจ้าตัวก็บอกว่าเขาแค่นึกถึงสีหน้าคนอ่านนะเพราะถ้าไม่มีคนอ่านเรื่องที่เขาเขียนก็แค่การพร่ำเรื่องไร้สาระไปวันๆ จะว่าไปแล้วเรื่องที่สำคัญกว่านั้นก็คือมินาโตะผ่านการประกวดรอบรองด้วยสินะ ยินดีด้วยนะ มินาโตะก็บอกว่ารอบต่อไปจะเป็นการถ่ายทอดสดนะ สปอนเซอร์รายใหญ่มากเลย แถมยังมีโชตะเป็นกรรมการอีก ตอนที่มินาโตะอยู่มหาลัยก็เคยแสดงกับเขาครั้งหนึ่งโคตรจะตึงเลยแหละสำหรับมินาโตะแล้วเขาเป็นพระเจ้าและแรงบันดาลใจเลยซึเกะเห็นน้องตั้งใจก็ให้กำลังใจว่านายทำได้แน่ ทางด้านอาราจิพอตื่นขึ้นมาก็ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลย พอคิดถึงเรื่องที่คุยกับคุโรซาวะก็คิดว่าตัวเองทำพลาดไปอย่างแรงแล้วแหละ ทันใดนั้นหนังสือของซึเกะก็ตกลงพื้น อาราจิก็เลยตั้งใจจะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาซึเกะ ซึ่งพอเจ้าตัวรู้เรื่องก็ด่าอาราจิใหญ่ว่านายนั่นแหละผิดเหมือนเขาแล้วยังเอาไปปรึกษาคนนอกอีก แถมยังไม่ได้บอกด้วยว่าทำไมถึงปฏิเสธข้อเสนอ ทำแบบนี้คนเขาอ่านใจนายไม่ออกหรอกนะ แถมยังรู้สึกแย่อีกด้วย อีกอย่างที่ฉันกังวลคือนายเป็นคนอ่อนโยน แต่เป็นประเภทที่ประเมินตัวเองต่ำ ถ้าวันหนึ่งพลังวิเศษของนายหายไปจะทำยังไงล่ะ อาราจิก็เห็นด้วย ตอนที่คุยกับคุโรซาวะเขาดูปั่นป่วนยังไงไม่รู้ เขาคงจะพึ่งพาพลังวิเศษมากเกินไป อาราจิก็ตั้งใจจะบอกความรู้สึกตัวเองให้คุโรซาวะรับรู้ เราต้องพิมพ์แบบใจเย็นสินะ แต่ซึเกะก็ห้ามเอาไว้นะคะ เขาบอกว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้ ทางด้านมินาโตะก็กำลังคัดเลือกรอบออดิชั่นอยู่ ขณะที่กำลังเต้นโชตะก็บอกให้ทุกคนหยุดเต้น เพราะว่าทั้งหมดตกรอบ ก่อนที่จะหันมาบอกมินาโตะว่าทักษะนายดีนะ แต่มันก็เท่านั้นแหละ ทุกคนก็ต่างเสียใจนะคะที่ตกรอบ แต่ทันใดนั้นทางรายการก็ประกาศว่าจะมีรอบแก้ตัว คนที่ได้ popular vote จากรอบแก้ตัวก็จะได้ไปต่อ สเกะดูรายการถ่ายทอดสดก็แชทไปให้กำลังใจมินาโตะ ตอนนั้นเองโรคาคุกับฮาชิงูจิก็มาให้กำลังใจเขา ถึงมินาโตะจะยังไม่เข้ารอบ แต่ก็ยังเหลือรอบแก้ตัวนี่นา มินาโตะก็น้อยนะคะ เขาคิดว่าหรือนี่คือเวลาที่เขาต้องถอนตัวแล้วนะ แต่เพื่อนเขาก็พูดให้กำลังใจว่านายต้องสู้สิ พอตกดึกเจ้าตัวก็มาทำงานกะดึก มินาโตะก็กำลังทำงานอยู่นะคะ จนกระทั่งฮาชิงูจิโทรมา เขาบอกว่าบริษัทเขาน่ะมีตำแหน่งงานว่างนะ ถึงจะเป็นบริษัทเล็กๆ แต่สวัสดิการดีมากเลย ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่สนับสนุนความฝันของนายหรอกนะ แต่นายลองไปคุยกับประธานดูไหม พอเช้าวันถัดมามินาโตะก็ไปที่บริษัทของฮาชิงุจิ ซึ่งก็เป็นบริษัทที่ดีจริงๆ ทุกคนเป็นมิตรต้อนรับ ก่อนที่เขาจะขอตัวกลับนะคะ เพราะว่าคืนนี้มีรอบแก้ตัวที่เขาต้องไปเต้นซึเกะก็กำลังเตรียมตัวไปเชียร์มินาโตะอยู่เลย แต่แล้วมินาโตะก็โทรมาบอกเขาว่าไม่ต้องไปแล้วแหละ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ของมินาโตะน่ะเสีย ตอนนี้อยู่ห่างจากสถานีมากเลย ก็เลยคิดว่าคงจะไม่ได้ไปแล้วแหละ อีกอย่างเขาก็ถูกพูดใส่ว่าถึงทักษะจะดีแต่มันก็เท่านั้น อาจจะถึงเวลาที่เขาต้องถอยจริงๆ คู่แข่งของเขาก็มีแต่คนที่เด็กกว่าและมีพรสวรรค์ คนที่ผ่านเข้ารอบก็มีแค่คนเดียว มอเตอร์ไซค์ก็ดันมาเสียอีก คงต้องหยุดแค่นี้แล้วแหละซึเกะก็บอกว่านายอยู่ไหน เขาจะออกไปรับ มินาโตะก็งงเลยนะคะ ว่าเจ้าตัวมีมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอ แต่ทันใดนั้นซึเกะก็เอา chopper มารับอย่างเท่เลย ขณะที่กำลังขับไปส่งซึเกะก็บอกมินาโตะว่าเขารู้ว่ามินาโตะเดิมพันกับเรื่องนี้เอาไว้เยอะ ซ้อมจนรองเท้าพังขนาดนั้น ต่อให้พระเจ้ากำหนดยังไงคำพูดของคนบนฟ้าจะเกี่ยวอะไรล่ะ ถ้ามินาโตะไม่ยอมแพ้ยังไงฉันก็จะเอาใจช่วยนายเสมอ ตอนนั้นเองมินาโตะก็มีกำลังใจขึ้นมา พอถึงหน้า theater ซึเกะก็บอกให้มินาโตะวิ่งไปซะ พอน้องวิ่งจากไปเจ้าตัวก็ทรุดลงพื้นเลยค่ะ เพราะว่าเก่งมากไม่ได้ขับรถนาน ระหว่างที่รอขึ้นเวทีมินาโตะก็เห็นคนมีพรสวรรค์มากมายเลยนะคะ จนใจเริ่มหวั่นๆ แต่ขณะที่เขาก้มลงผูกรองเท้า เขาก็คิดถึงคำพูดของซึเกะที่ว่าเขาคาดหวังกับการแข่งครั้งนี้ไม่ใช่หรือไง ทีแรกเขาก็รู้สึกว่าซึเกะก็เป็นคนแปลกๆนั่นแหละ แต่พอมินาโตะจะถอยทีไรเขาก็ได้ซึเกะผลักดันเสมอ พอพิธีกรเรียกชื่อเขา เขาก็ก้าวเข้าไปบนเวที หลังจากจบการแสดงก็ปรากฏว่ามินาโตะของเราเป็นหนึ่งเดียวที่โดนคัดเลือกค่ะทำให้เพื่อนๆของเขายินดีกับเขาใหญ่เลยนะคะ ก่อนที่เขาอาจจะเดินไปหาซึเกะที่รออยู่ข้างนอก อีพี่คือสะอื้นตื้นตันมากดีใจไม่ไหว แต่มินาโตะก็บอกเขาว่ายังเหลือรอบชิงชนะเลิศอยู่นะ แต่ว่าทำไมถึงใจดีกับผมขนาดนั้นล่ะ พอถูกถามอย่างนั้นพี่แว่นของเราก็นิ่งไปพลางบอกว่าจริงๆแล้วฉันมีเจตนาแอบแฝงนะ แต่ไม่ทันที่จะได้พูดอะไรเจ้าหน้าที่ก็มาเรียกมินาโตะไปคุยกับกรรมการซึเกะก็เลยบอกว่าเรื่องของฉันเอาไว้ทีหลังเถอะสู้เขานะ แต่หลังจากนั้นซึเกะก็ได้รู้จากเน็ตว่ามินาโตะน่ะตกรอบออดิชั่นชิงชนะเลิศทางด้านอาราจิพยายามคิดเรื่องที่คุยกับคุโรซาวะว่าคราวนี้ต้องขอโทษเขาให้ได้เลยแหละ แต่ประเด็นก็คือพวกเขาสวนกันตลอดเลย คุโรซาวะมักจะไปทำงานข้างนอกจนโลคาคุชมว่าขยันจังเลย พอเขาหันไปมองที่ตารางของอาราจิ คุโรซาวะก็รู้สึกผิดขึ้นมาที่เขาต้อนอาราจิจนจนมุม เขาจะรังเกียจนิสัยของเราไหมนะ ทางด้านซึเกะก็พยายามทักหามินาโตะทางแชทแต่เขาก็ไม่มีวี่แววว่าจะตอบ แถมพนักงานพัสดุก็ยังเปลี่ยนเป็นคนใหม่อีก พอถามถึงมินาโตะก็โดนสงสัยว่าเขาเป็น stalker ไปเองโอ้ยสงสารพี่แว่นมาก ซึเกะก็เริ่มกังวลแล้วว่า หรือว่าอีกฝ่ายหลบหน้าเรา เพราะเราบอกว่ามีเจตนาแอบแฝงนะ ทีแรกเขาก็จะแก้ข่าวให้ตัวเองนั่นแหละ แต่ก็เป็นกังวลว่าถ้าเจ้าตัวไม่ได้เข้าใจผิดล่ะ มินาโตะอาจจะรังเกียจเขาที่เขาชอบตัวเองก็ได้ คืนนั้นซึเกะก็เดินผ่านร้านขายรองเท้าพลางคิดถึงมินาโตะ จังหวะนั้น LED จอขนาดใหญ่ก็ฉายภาพยูนิตนักเต้นหน้าใหม่ที่กำลังเปิดตัว นามแท็บทริก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีมินาโตะอยู่ในนั้นด้วย ตอนนั้นซึเกะก็ตระหนักได้ว่าโลกของเขากับมินาโตะมันอยู่คนละใบกันแล้ว เขาแค่เดินสวนทางกันในเวลาหนึ่งก็เท่านั้นเอง และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเขาต้องแยกกันแล้วสินะ เช้าวันถัดมาคุโรซาวะก็ดูตาราง ซึ่งอาราจิก็ต้องไปทำงานที่นางาซากิ 10 วัน หน้านี้หงอยเลย ส่วนทางด้านอาราจิที่กำลังไปทำงานก็ตัดสินใจว่าเขาต้องบอกคุโรซาวะเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาให้ได้เลย ก็จบลงไปแล้วนะคะกับตอนที่ 10 อีก 2 ตอนก็จะจบซีซั่นแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ